วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านกาแฟของเราครับ เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่า ปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเดินเข้ามาที่ร้านกาแฟของเราเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรบ้างครับผมแบ่งลูกค้าเป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกครับคือประเภทที่ต้องการซื้อกาแฟอย่างเดียวเลยก็คือหมายความว่าเจอร้านไหนไม่รู้แหละก็จะต้องเข้าไปซื้อเพราะว่า ร่างกายได้ต้องการคาเฟอีนอย่างแรงไม่ว่าจะเป็นราคารูปแบบร้านกาแฟอะไรยังไงไม่รู้แหละครับก็คืออยากทานกาแฟก็เข้าไปซื้อแค่นั้นแล้วก็อันที่2ครับก็คือเข้าตามเพื่อนฮะคือเวลาเพื่อนเขาเนี่ยบอกว่าอยากไปกินกาแฟเขาก็แล้วแต่ก็เดินตามเพื่อนเข้าไปไอ้นี่คือตามใจเพื่อนประเภทที่3ครับคือเข้าไปเพื่อที่จะ meeting ครับประชุมก็คือหมายความว่าวันนี้มีลูกค้าหรือเพื่อนเนี่ยนัดกันเจอที่ร้านนั้นร้านนี้เขาก็ต้องไปที่ร้านที่เพื่อนๆนัดไว้ไอ้นี่คือกลุ่มแรกถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ใน choice กลุ่มนี้นะครับเราก็แย่แน่เลยเพราะว่ามันมีร้านกาแฟมากมายที่ไม่ได้แตกต่างกันกาแฟก็เหมือนเหมือนกันราคาเท่าๆกันรูปแบบร้านก็เหมือนเหมือนกันเนี่ยลูกค้าเขาก็บอกว่าร้านไหนสะดวกเข้าร้านนั้นถ้าเกิดร้านเราเนี่ยห่างออกไปสักนิดเข้าซอยไปหน่อยอยู่ลึกเข้าไปในชุมชนเนี่ยเสร็จเลยเพราะว่าเขาก็ไม่ไปเพราะว่าร้านเราไม่สะดวกในที่จอดรถก็ดีไม่ว่าในเรื่องของการพบปะสังสรรค์ก็ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับเราแย่แน่ๆวิธีที่จะทำให้ร้านเรารอดนะครับแล้วก็แตกต่างจากคู่แข่งผมก็เลยเสนอเป็นลูกค้าประเภทที่2ครับลูกค้าประเภทนี้นะครับเขา ต้องการสิ่งแรกเลยนะครับคือการดีไซน์ร้านการตกแต่งภายในร้านกาแฟหลายๆที่นะครับที่เขาตกแต่งดีๆนะครับมีการดีไซน์ดีๆเนี่ยต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนเนี่ยลูกค้าก็จะขับรถเข้าไปเพื่อที่จะไปถ่ายรูปเข้าไปเช็คอินเห็นไหมครับก็คือเป็นกลุ่มที่นำสมัยกลุ่มเนี่ยจะไม่สนใจเรื่องราคาต่อให้ร้านเราอยู่ไกลแค่ไหนเนี่ยเขาก็ไปเพราะฉะนั้นปัจจัยแรกที่เราจะให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของการออกแบบตัวร้านและแบบที่2ครับในการที่ดึงลูกค้าเข้ามานะครับก็คือว่าร้านของเราเนี่ยจะต้องมีการบริการแบบอะไรพิเศษสักอย่างหนึ่งนะครับเช่นอนุญาตให้พาน้องหมาเข้ามาได้อนุญาตให้พาน้องแมวเข้ามาได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าร้านเราเนี่ยมีบริการอย่างอื่นเช่นบางที่นะครับเขามีตัดผมนะฮะเขามีสระผมอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าเนี่ยก็เพื่อนสระผมอยู่อีกคนนั่งรอก็สามารถทานกาแฟดื่มกาแฟได้สามีไปส่งภรรยาสระผมก็นั่งดื่มกาแฟอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในร้านเนี่ยมันจะต้องมีแม่เหล็กอย่างใดอย่างหนึ่งในการที่จะดึงลูกค้าเข้ามาครับและบางที่ครับเป็นร้านกาแฟที่อยู่ในห้องสมุดนะครับเข้าไปในห้องสมุดแล้วเนี่ยเงียบๆเนี่ยบังเอิญมันมีร้านกาแฟของเราอยู่เนี่ยลูกค้า no choice ครับยังไงก็ต้องซื้อกาแฟเราเห็นไหมครับไอ้นี่ก็คือร้านกาแฟต้องมีแม่เหล็กข้อ3ครับ ร้านของเราเนี่ยนะครับมีบัตรสะสมแต้มต่อให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเขาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาก็จะพยายามหาเวลาว่างมาที่ร้านเราครับเพื่อที่จะมาซื้อกาแฟแล้วขอจ็อบบางที่นะครับอย่างร้านผมเองเนี่ยมี10แถม1แล้วก็อาจจะมี12แถมเบเกอรี่1ชิ้นพร้อมกาแฟ1แก้วอย่างเงี้ยฮะเขาก็ไม่ไปกินร้านอื่นแล้วครับยังไงเขาก็ต้องมาร้านผมเพราะว่าผม3สาขา4สาขาเนี่ยไปร้านไหนก็จ็อบได้หมดเลยก็ทำให้ลูกค้าเกิดความสะดวกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีบัตรสะสมแต้มให้ลูกค้าเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยจงรักภักดีฮะแล้วก็กลับมาที่ร้านเรานะครับประการที่4ครับเรามีโปรโมชั่นตลอดเวลาซึ่งร้านอื่นเขาอาจจะไม่ได้ทำนะฮะแต่ร้านเราเนี่ยทำตลอดเลยลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านผมแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการ add ไลน์นะครับมีไลน์ add มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่ส่งโปรโมชั่นให้ลูกค้าและลูกค้าก็สามารถที่จะสั่งซื้อเราได้โปรโมชั่นที่ดีควรจะทำเดือนละประมาณ2ครั้งครับประการสุดท้ายครับประการที่5ครับลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราเนี่ยเพราะว่าเขาอยากมาเจอเรานั่นหมายความว่าความมีมนุษยสัมพันธ์กับลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ relation เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาไม่ไปร้านอื่นเพราะเขาต้องการมาเจอผมนะครับต้องการมาคุยด้วยกันมานั่งกินกาแฟเก้าอี้ตรงนี้สำหรับเขามาทีไรมีที่นั่งสำหรับเขาตรงนี้เป็นที่ประจำของเขาเมนูที่เขาชอบทานนะครับขนมแบบใหม่ๆที่เราจะคอยมาเสิร์ฟให้เขาแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องสัพเพเหระครับเรื่องพระเครื่องบ้างเรื่องการเมืองบ้างนะครับเรื่องดาราเรื่องหนังภาพยนตร์บ้างอะไรบ้างเนี่ยมันทำให้ร้านเราเนี่ยเป็นสมาคมนะครับถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะครับรับรองว่าร้านเราเนี่ยแตกต่างจากคู่แข่งจริงๆก็จะทำให้ร้านเราเนี่ยมีลูกค้าเข้ามามากทั้ง5ปัจจัยที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทำได้เพื่อนๆก็จะมีข้อแตกต่างเหนือกว่าคู่แข่งที่อยู่บริเวณรอบๆร้านเรานะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับถ้าคุณชอบสาระดีๆเกี่ยวกับธุรกิจกาแฟนะครับสามารถติดตามผมได้ในเพจกาแฟสดไม่ปวดหัวบายอมตะลาจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งเข้าถึงมือถือท่านทุกวันในเวลา 3 ทุ่มตรงครับ